ก็วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับผมนะ ผมก็เลยจะมาทำคอนเทนต์เดทกับใจร้าวหนึ่งวันนะครับผมนะใช่แล้วครับผม moowan นั่นเอง พี่อยากได้หมูอันเนี้ยตัวคีพี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
เอาได้เลย
เอาไปกิน
เออ
ไอ้ไอ้เชี่ย
ตอนนี้ไม่มีตอนนี้โสดอยู่ พี่จะจีบผมเหรอถามอ่ะ
เอ้ย นี่แสดงว่าถ้าเราจีบกันเราก็ต้องป้อนขนมหวานก่อนใช่ไหม
อ๋อ อย่างนี้ต้องหอมแก้มไหมเนี่ย
สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
สวัสดีครับผมนะอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะผมก็วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับผมนะผมก็เลยจะมาทำคอนเทนต์เดทกับใจร้าวหนึ่งวันนะครับผมนะและวันนี้คนที่ผมจะมาเดทด้วยทุกคนรู้อยู่แล้วผมมันอยู่ในหน้าปกคลิปยังไงอะใช่แล้วครับผม moowan นั่นเองก็ตอนนี้ moowan เรียกว่าเป็นที่หมายปองของคนทั้งประเทศนะครับผมนะรวมถึงผมด้วยครับ งั้นวันนี้ผมก็เลยใช้สิทธิพิเศษนะครับทุกคนในการที่รู้จักกันครับก็เลยชวนน้องเขาเนี่ยมาเดทด้วยกันหนึ่งวันนะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับผมอิจฉาดิอิจฉาดิแต่ตอนเนี้ยโต้กำลังทำงานอยู่ทุกคนผมก็มารอโต้ทำงานเสร็จก่อนนะครับ
คือมาเพื่อรอโต้
ใช่ผมขับรถประมาณสามสิบกิโลเพื่อมารอโต้ไปเดี๋ยวไปรอกันทุกคนเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนกันตอนนี้เรามาอยู่ที่กาลิน่าแล้วครับทุกคนด้วยความที่ผมอดใจไม่ไหวครับผมอยากเห็นไวๆผมก็เลยมาขึ้นมารอแล้วทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมขึ้นไม่ได้ครับผมคือนักพากย์กาลิน่าไม่ว่าจะโดนไล่ออกมานานแล้วก็ตามครับ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปหาโต้กันนะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับผมอุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยเจ็บนะเว้ย
เอาพี่ไม้เหรอโทษพี่
อ้าวโต้นี่ว่าเอ้ย
โทษโทษพี่
เฮ้ยเชี่ย บังเอิญเกิน
พี่เดินไม่ดูทางเลย
โทษทีพอดีพี่กำลังคิดถึงโต้ก็เลยไม่เห็น และตอนนี้เรามาอยู่กับโต้ moowan แล้วนะผม
ครับผมสวัสดีครับดูดู
ดุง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 เชี่ยผมไม่ไหว วันนี้พี่ขออนุญาตพาโต้ไปเดทหนึ่งวัน
เดทเหรอเดทยังไงเนี่ยพี่คือแค่เดทอย่างเดียวหรือว่าต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
ได้ปะ ใช่ พอมีมีมีดิวหลังไมค์เหรอ
<laughs>
ก็แบบไปเดินแบบเดทแบบว่าเที่ยวเล่นหาอะไรกินตามภาษาแบบหนุ่มสาว
อ๋อหนุ่มสาว
หนุ่มสาว
ผมเป็น ผมเป็น
หรือเป็นหนุ่มๆก็ได้ไหม
ผมเป็นหนุ่ม
เราเป็นหนุ่มๆหนุ่มๆทั้งคู่เลยเฮ้ยแล้ววันนี้มาไกลหน้ามาทำอะไรครับ
อ๋อ วันนี้มาถ่ายงานนะครับผม
บอกได้ไหม
บอกไม่ได้แต่ว่ารอติดตามด้วยกันครับผม
ก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นที่ห้างก่อนเดี๋ยวไปหาของกินชอบกินของหวานไหม
ชอบครับ
พี่ก็หวานนะพี่ก็หวานนะ
พี่ก็หวานนะ
เออไม่อันนี้น่าจะขมไหมตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องผม
<laughs> นี่เรากำลังไปไหนเนี่ยพี่
เรากำลังเนี่ยไปเอสพนาซินิเพล็ก
โอ้
เฮ้ยได้ข่าวว่าโต้เล่นบาสเก่งด้วยป่ะ
ใช่พี่
ไปแข่งชุดบาสด้วย
เอ้ยได้
เกมเซนเตอร์เกมเซนเตอร์เกมเซนเตอร์
ได้ดีได้ดีพี่พี่สู้ผมได้เปล่า
เฮ้ยเชี่ยพี่ก็ตัวตึงเล่นบาสอยู่นะดูจากการเตะบอลที่ไปเตะกับไม้ไม่เนตก็รู้แล้ว
โหดจัดเลย
ไม่มีแรงวิ่งไอ้เหี้ย ไปเดี๋ยวไปเล่นเกมกัน
เกมอะไรพี่
ก็จะมีไอ้พวก game center นะพวกชูดบาสใช่ไหมยิงผี
ยิงผี
ยิงปืนผีอะ
ไม่เคยเล่นเลย
จริงเหรอเราเป็น main เอลสูจะไม่เล่นเกมแนวนี้ไงวะไม่เคยเล่นจริงเหรอ
ไม่เคยที่มันมีปืนจริงๆเลยปะอ๋อ
เอออย่างนั้นอะจริงไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่เคยเลย
หรือว่าเราเกิดคนละยุควะไอ้นี่โตอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามแต่พี่สิบเก้าพี่เล่นได้ไงวะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบเก้าจริงไหมเนี่ย
<laughs> ตลอดไปครับสิบเก้าตลอดไปแสดงว่าปกติโต้ไม่เข้าพวกไอ้พวก game center อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เข้าบ่อยพี่แต่ว่าจะเข้าไปชุดบาสกับไอชนปักปักปัก
อ่าเออใช่ป่ะคนส่วนใหญ่จะเล่นอย่างนั้นใช่ป่ะแล้วก็จะเป็นพวกแบบหยอดตุ๊กตาใช่ไหม
อ่าอย่างตุ๊กตาที่ทีเด็ดเลย
แต่ว่าทรงนี้รู้เลยไอ้ที่ไปกับสาว
<laughs> ไม่มี
ไอ้อุ๊นี้ระหว่างที่เราเดินเราสัมภาษณ์เลยกันอันนี้ moowan นี่เป็นชื่อจากอะไร
ชื่อจากอะไรชื่อจากอินเทอร์เน็ตจาก Google เลยกันคำว่าหวานอะมีมาอยู่แล้วแต่แรกๆเพราะว่าชื่อแรกเลยชื่อหน้าหวานใช่ใช่
ชื่อหน้าหวานชื่อในวงการคือชื่อหน้าหวาน
ใช่ชื่อน้าหวาน
น้าหวานแปลว่าอะไร
แปลว่าเออแปลว่าอะไรวะ <laughs> มันมันมันไม่มีความหมายไง
อ๋อ อ๋อ
ใช่ผมก็เลยไป search Google ว่าเอ๊ะอยากได้ชื่อที่มันน่ารักน่ารักก็เลยไปเอ๊ะกับคำว่าหมูอ่าแล้วก็เลยเอามาติดไปต่อกับหวานดูเป็นหมูหวานเอ้ยโหมันน่ารักจังเลยวะ
อืม อ๋อ เชี่ยมันมีความหมายว่ะแล้วตัดมาที่กู
ชื่อชื่อพี่อะใจร้าวอะ
<laughs> ใจร้าวก็คือ
อกหักมาเออใจร้าวเลย
ไม่เกี่ยวเลยก
เอาไม่ใช่เกี่ยว
ูไปเห็นชื่อคนตั้งภาษาไทยแล้วมันตั้งล้าวล้าวแล้วมึงรู้สึกเชี่ยแม่งเท่ว่ะกูเปลี่ยนเป็นใจร้าวดีกว่า
<laughs> เอาชื่อแรกชื่อพี่ชื่ออะไร
เอ่อไมกี้ทาวโซโลจริงๆมีชื่อที่เหี้ยกว่านั้นแต่ไม่รู้พูดได้หรือเปล่าจูจิ๋มนมไข่
โอ้กลับมาใจร้าวเหมือนเดิมเลยพี่
แล้วมีคนบอกว่ามึงไม่ตั้งจูจิ๋มนมไข่ตั้งกับโดนด่าเราเราเป็นนักพากย์เขารับจูจิ๋มนมไข่มาพากย์
<laughs> อ๋อช่วงช่วงพี่เป็นนักพากย์ช่วงแรกๆผมมาทัน
เออเออ เอ้ยโต้เข้ามาแข่งครั้งแรกอายุเท่าไหร่นะ
อายุสิบเจ็ด
สิบเจ็ดซีซั่นแรกเลยป่ะ
แรกเลย
ผมพากย์แล้วนะ
ทันทันจำได้
แต่ตอนนั้นอะคือโต้อยู่ทีมอะไรนะไอออนไลน์ป่ะ
Neolution
อ่ะอยู่ Neolution เป็น offlane แพนด้าตัวตึง
นี
ตอนนั้นอะผมอะยังพากย์ห้องรองอยู่เป็นแบบห้องห้องเล็ก
่ อ่า
อ่ะอยู่ Garena Live ก็คือยังพากย์ไม่ได้ดังมากแต่โต้อยู่ตัวหลักแล้วแล้วพอผมขึ้นมาผมก็เจอโต้แล้วผมจำได้แมตช์นั้นอะจำได้เลยผมพากย์กับพี่ซันเวลแล้วโต้อะเล่นซูเปอร์แมนไม่ก็แพนด้าแล้วแม่งโหด
โหจัดเลยอะ
เออตอนนั้นแม่งโหดจริงแล้วแม่งเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นช็อตที่เหมือนแม่งไม่ตายทีเล่นแพนด้าแล้วตอนตอนนั้นเป็น
อืม
main แพนด้าใช่ป่ะนี่
ใช่เมแพนด้า
คนอาจจะไม่รู้นะครับเขาไม่ใช่ main carry นะครับเขาเป็น main offlane นะครับเออ
ได้อยู่สามตัว
อะไรวะแพนด้าซูเปอร์แมนปะ
<laughs> แพนด้าซูแมนแล้วก็ลิกเตอร์
อ่ะตอนนั้นน่ะคือถ้าให้ moowan จับสามตัวเนี้ยทีมแม่งจะปวดหัวมากผมพลาดผมจำได้เลยว่าถ้า moowan จับสามตัวเนี้ยมึงฆ่าไม่ได้
กูอะเริ่มแข่งมาตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่นะ
สิบสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เพราะว่าแบบเห็นอยู่ในวงการนานมาก
ใช่ครับ
นานมาก
ใช่
หลายคนอาจจะมองว่าดีฟ็อกคือคนที่อยู่นานไอ้นี่นานกว่า
เฮ้ยเท่ากันเท่ากันเท่ากันใช่เขาก็เลย
ไอ้นี่เท่ากันเหรอจริงเหรอพร้อมกันเลยเหรอ เชี่ย
เพราะว่าก็เข้า Pro League ซีซั่นหนึ่งพร้อมกัน
เข้าไปแล้วก็หายไปแป๊บหนึ่งทั้งคู่ใช่ไหมแล้วก็กลับมาใหม่อีกรอบนึง
ผมนะหายไปแป๊บหนึ่งแต่ดีฟ็อกอยู่ยาวเลย
ใช่ป่ะ จริงเหรอตอนนั้นหายไปเลย
หายเพราะว่าทีมตกชั้น
ที่เจ็บปวดวะ
ใช่ เจ็บปวดมากตอนนั้นก็ก็เลยหวาเวอยู่ฤดูกาลหนึ่ง
หลอกแล้วไปทำอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นก็แข่งแข่ง semi-pro
อ๋อ
ไปคว้าแชมป์ที่สิงคโปร์มา
กับเอ้ยทีมอะไรนะไอ้
อัลฟา
กับ อัลฟากับดิวรีเพป่ะ
ใช่ครับอัลฟาเอ็ก
กูก็ไปภาค <laughs> ไปไปไปจำไม่ได้ว่าตอนนั้นอาจจะไม่ได้ภาคคู่ใหญ่มากแต่แน่ๆคือถ้าไม่ภาคก็จับกล้องตอนนั้นตอนนั้นผมจะรับสองจ็อบไม่มีตังค์ไง
เออใช่เหรอพี่บาสภาคเหรอ อ๋อ
เออ
รับงานหน่อย
รับงานตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้จักกูหรอกไอ้กูก็จับกล้อง ใช่ตอนนั้นผมผมอยู่ตั้งแต่สมัยโต้ดีฟ็อกกิตงาย
อืมไกลเงิน
กายอะไรอะก็คืออยู่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งอะอยู่มาตลอดเห็นโต้มาขนาดนี้ก็ดีใจนะจริงๆโอเคครับตอนนี้เราจะแข่งดวลสนุกกับน้องนะผมนะโดยผมกับโต้สองคนและให้น้องก็สามคนนะผมใครแพ้เลี้ยงไอติมไปลุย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 
โอ้ขอบคุณครับ
ไอ้ ไอ้เก่งเก่งไอ้เหี้ยเก่งไอ้เหี้ยตีเฮ้ยอย่าโดอย่าโดเอาอะเอาอะเอาอะไอ้ เอา เอา เอาเอา เอาแพ้แล้ว ไอ้โต้มึงทำอะไรลงไปเหี้ยแทงอยู่สองลูกแพ้เลย แพ้แล้ว หลายคนอาจจะงงว่าเราแพ้ได้ไงถ้าเราแทงลูกดำลงอะแปลว่าเราแพ้เลยไอ้คอนเทนต์จัด อ่ะน้องเขาอ่อนให้อ่ะ
น้องน้องเขาเออน้องเขาบอกว่าลูกดำมันธรรมดาไปเร็วไป
อ๋อน่าอายจัดสตรีมเมอร์ อาร์ วี สองคนแพ้จะสองลูก อ่ะเรียบร้อยครับเป็นทีมน้องชนะผม โอ้พี่อยากได้หมูอันเนี้ยตัวคีพี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
เธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
ลุยเลยนะพี่
เลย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  สาวๆคนไหนอยากเห็นกล้ามของโต้ไหมครับเฮ้ยเหี้ยมันก๊อกมือรอแล้ววะจะโต้ก่อนเลยอะ
ต้องขอก่อนเลยปะล่ะ
เอาเลยเอาโต้ก่อนเลยเฮ้ยต้องต้องแบบถกถกโชว์กล้ามไหม
เอาก่อน ผมไม่ค่อยมีกล้ามมีแต่กระดูกกันเดียวเนี่ย
เฮ้ย มีรอยสักสุดเท่
โอ้นี่
เยโด เยโด
ฮู้ฮู้ฮู้
วู้ วู้เหี้ยเสียงสนั่นเอาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้
เอ้ยเอ้ยผ่านแล้วได้แล้ว
แปดพันแปดแปดเอาต่อยต่อยคนละสองก็ได้ต่อยคนละสองเลยคนละสองเลยคนละสองเลย
เดี๋ยวรอบนี้เอาไปเก้าพันเลย
ไม่แต่ตอนนี้มี high score อยู่นะแปดพันเก้านะ
โอเคได้พี่
จัดไปโต๊ะ อู้เอาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ
โอ้ยโอ้ย โอ้นิด้เดียว
ยไว้นี่แม่งล็อกเนี่ย
<laughs> โอ
เอาวะเฮ้ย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 โอ
้ หุย หุย โอ้้
เฮ้ยเมื่อกี้โตโตเลยปะ
โต้เท่าไหร่เจ็ดเจ็ดสองโต้เจ็ดหนึ่งบัง
มันล็อกวะ
จริงๆเราต่อยเป็นหมื่นแล้วพี่เราอะ
จริงจริง
<laughs> ไม่โคตรโกงเลย
ไอ้น้อยกว่าเดิมอีก
<laughs>
และตอนนี้เรามาอยู่กับเกมที่โต้ถนัดที่สุดแล้วนั่นคือเกมชูดบาส
พี่ชุดอย่างชุดอย่างนี้ไม่ได้ชุดอย่างนี้ไม่ได้ชุดอย่างนี้ไม่ได้ชุดอย่างนี้
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
เนี่ยเริ่มเลยลุยเลย ตอนนี้บอกเลยว่าเหนื่อยมากทุกคนครับ <laughs> เหนื่อยพอๆเตะบอลเลย เดี๋ยวเราพาน้องไปเลี้ยงไอติมตามที่สัญญาก่อนครับ เอาไปกิน
ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้
ไอ
ย
ไอเชี่ย
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
ทำไมกินไฟหน้ามันต้องยั่วกันร้อนเหรอร้อนเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ After You นะผมระหว่างที่รอของกินเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เล็กน้อยอันนี้พี่ถามเรื่องส่วนตัวได้ปะ
ได้ได้หมดเลย
เฮ้ยมีแฟนนะครับ
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ไม่มีตอนนี้โสดอยู่ตอนนี้ไม่มีตอนนี้โสดอยู่ พี่จะจีบผมเหรอถามอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เริ่มหวั่นไหวแล้ว
นี่แสดงว่าถ้าเราจีบกันเราก็ต้องป้อนขนมหวานกันใช่ไหม
อ๋อ
눈물 차올라 바보 같은 난 아무 말 못해 말해줘 Merry Merry Christmas.
โอ้ย
เฮ้ย ยัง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 เลยอยากถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ออกจากการเป็นนักแข่งมามาเป็นอินฟูแทน
เป็นยังไงบ้างครับจริงๆ
คือถึงเดือนยัง
ถึงถึงเดือนแล้ว
ถึงเหรอ
เดือนแล้วครับเดือนกว่าแล้วด้วยจริงๆก็สนุกมากเลยกับการเป็นฟูจริงแต่ก็เหนื่อยมากๆเหนื่อยกว่าตอนแข่งเยอะเลย
จริงเหรอ เหนื่อยกว่าแข่งเหรอ
ใช่ครับ
สำหรับพี่พี่คิดว่าแข่งเหนื่อยกว่าเพราะว่ามันมันกดดันปะมันต้องซ้อมซ้อมเป็นรูทีนเหมือนแบบเหมือนพนักงานประจำมาซ้อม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 แล้วก็ต้องมานั่งกดดันตอนแข่ง
อ๋อใช่ใช่ถ้าถ้านับจากที่พี่พูดอะแข่งเหนื่อยกว่าเยอะแต่ว่าที่ที่ผมพูดอะคือขับรถเหนื่อยมากเลยกับไอเวิร์ดขับไปนู่นขับไปนี่ขับไปทุกที่เลยเหนื่อย
อ๋อ
<laughs> เหนื่อยมากอะ
อ๋อรถติดนะ
รถติดด้วยเนี่ยปัญหาใหญ่เลย
อ่าไม่ช่วงนี้คือเขากำลังฮอตไงทุกคนคนก็แบบจับจองไงเรียกไปถ่ายงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยผมแต่เอาจริงนะนี่เป็นเหตุผลหลักที่ผมเป็นสตรีมเมอร์นะกูไม่ออกจากบ้าน
ไม่อยากออกจากบ้าน
เออมันรถติดเฮียมันแบบคือเวลาเราจะขับรถมันต้องแบบกะเวลาว่าเด็กเลิกเรียนไหมคนเลิกทำงานไหมเงี้ยถ้าแบบตั้งแต่ห้าโมงถึงทุ่มสองทุ่มไปอ่ะผมขับไม่ได้เลย
อืม เรียบร้อย
นรก
นอนได้เลยนอนรอบนรถได้เลย
เออนอนรอบรถเลยขับรถแบบสองชั่วโมงเงี้ยเพื่อกลับบ้านเงี้ยแม่งเกินไปทำงานเหนื่อยทั้งวันละแล้วมานั่งขับรถอีกแล้วเป็นแล้วตอนนี้เป็นไงว่าได้ได้เจอน้องๆในทีมไหม
อ๋อได้ได้เจอบ้างแต่ว่าหลังจากนี้จะไม่ค่อยได้เจอแล้ว
ทำไมอ่ะ
คือไม่อยากไปรบกวนน้องด้วยเพราะว่าน้องอยู่ในช่วงแข่งก็อยากให้น้องเต็มที่กับการแข่ง
อ๋อเพราะว่ามันโปรลีกเพิ่งเริ่มไหม
ใช่คือ Pro League เริ่มแล้วตอนนี้เพิ่งเริ่มเลย
อืมเขาก็เป็นอีเลสมาเล่นแทนเรา
ใช่
เฮ้ยเฮียไม่เอาดิไม่เอาดิยังไงโต้ก็เป็นเอลสูหนึ่งของพี่ตลอดนะ
เฮ้ยขอบคุณครับ <laughs>
เออแล้วตอนนี้เราเรียนเรียนจบยัง
ตอนนี้เรียนจบหรือยัง
มหกปริญญาอะไรเงี้ย
ยังไม่จบ
จริงเหรอไม่จบมหกไม่จบเหรอ
ยังไม่จบ
อ๋อเพราะว่าสิบเจ็ดคือแข่งแล้ว
สิบเจ็ดคือตอนมห้าปลายๆก็ก็แข่งแล้ว
อ่ะเราแม่แม่ไม่ว่าเหรอเพราะว่ามันต้อง drop drop เลยฮะ
โอ้รออะไรพี่โดนด่ายับเลยโอ้แรกๆนี่คือโดนด่าแบบโดนด่าเยอะอะพี่จนจนเราไม่สนใจแล้ว
จริงเหรอ เอ้ยแล้วแล้วประเด็นมันมันเป็นจะพูดไงดีวะอยู่ดีการที่เด็กอายุสิบเจ็ดจะออกจากบ้านแล้วไปเป็นนักแข่งอะไรเงี้ยมันเป็นไม่ได้เลยเหรอ
จะขัดคำสั่งแม่อะ
คือคือผมอะโชคดีอย่างหนึ่งคือพ่อแม่อยู่คนละที่กับเรา
อ่ะ อ๋อ
คือพ่อแม่อยู่ภาคใต้แต่เราอยู่ภาคกลางเรามาเรียนเรามาเรียนในกรุงเทพแล้วเวลาเราทำอะไรเนี่ยพ่อแม่ก็จะไม่รู้
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นหนีเที่ยวหรือว่าไม่ตั้งใจเรียนโดดเรียนเนี่ยพ่อแม่ก็จะไม่รู้
ไอ้นี่มันร้ายกาจ
ก็เหมือนกับการเล่นเกมนี่แหละครับตอนตอนเล่นเกมใหม่ๆเลยตอนที่เข้า Pro League เนี่ยพ่อแม่ไม่รู้เพิ่งมารู้ทีหลังเลย
เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วเหตุการณ์อะไรเขาถึงรู้
เหตุการณ์อะไรถึงรู้ก็ติด Pro League
อ๋อแล้วเขาก็เห็นเราในออนไลน์อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับเราก็บอกเขาตรงเลยว่าเอ้ยตอนนี้มีแข่งเกมนะอย่างงู้นอย่างงี้ใช่เนี่ยดูได้เลยนะเนี่ยช่อง Workpoint แต่ก่อน
อืม
ใช่เขา
แล้วแล้วถึงตอนไหนเขาถึงแบบยอมปล่อยว่าโอเคมึงทำเถอะอย่างเงี้ย
ตอนได้แชมป์ที่สิงคโปร์
อาร์ เอ เอส ฮะ
เอ เอส ครับ
แล้วจริงๆเราต้องเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อ๋อคนใต
คนนคร้เฮ้ยอย่าทำอะไรกูนะโต้ไม่เอานะ
<laughs> พี่พี่คนนครดูอยู่นี่โดนนะโดนนะ
โทษครับ โทษครับโทษครับโทษบอกคนนครอ่ะ
เป็นนักสู้
นักสู้เป็นเป็น fighter เป็น
อ๋อ
เป็น fighter
fighter เป็น fighter ที่เขาชอบคนคอนคนคอนเขาเล่นพวกคนคอนคนคอน
<laughs> คนคอนคนคอนเป็นแนวหน้าพี่เป็นแนวหน้าเรื่องจริงพี่
เรื่องจริงปะ จริงเหรอ
หรอ
จริงหมายถึงอะไรคนคอนอะนะอ๋อเป็นเรื่องจริง
อะไรเลย จริงเหรอ
จริงครับ
เชี่ยโคตรโหด
ทำไมอ่ะเขาแบบนักเลงเหรอ
เอาเป็นว่า รอดูคอมเมนต์แล้วกันว่าคนคอนคืออะไร
<laughs>
อันนี้ถามที่บ้านอันนี้เรามีมีพี่น้องกี่คนนะ
มีสามคนครับ
สามคนเป็นแบบทำอะไรกันบ้าง
พี่พี่คนโตสุดพี่ใหญ่สุดก็เล่นบาสอยู่ตอนนี้
เอาเป็นนักนักบาส
เป็นนักบาสอาชีพเลย
จริงเหรอประเทศไทยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับประเทศไทยตอนนี้เลย
แบบมีทีมเป็นลีกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมีทีมเป็นเป็นลีกเหมือนเหมือนฟุตบอลเลย
อ๋อลีกลีกในไทยเนี่ยนะ
ใช่ครับลีกไทย
เชี่ยแล้วเป็นลีกสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
เป็นลีกสุดๆครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายผมก็ต้องไปแข่งทีมชาติด้วยปลายปลายเดือนปลายเดือนกุมภา
จริงป่ะ เชี่ยโคตรตึงโคตรตึง
ใช่ ทีมชาติ
อ่ะแล้วพี่พี่คนรอทำอะไร
พี่คนรองตอนนี้ก็ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นคือแสดงซีรีส์แล้วก็มีเดินแบบทำงานในวงการ
อืม
แต่ว่าตอนหลังก็เริ่มมาทำธุรกิจส่วนตัว
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่คนที่หน้าเป๊ะๆเลยป่ะ
อ่าหน้าออกออกคมๆไทยๆหน่อย
เออเห็นเห็นอยู่ อันนี้ผมไม่ได้รู้เพราะตัวเองนะแฟนเปิดกูไม่เปิดให้ดูทำไมทำไมครับเปิดแล้วก็ยี่ดูดิคนหล่อหน้า
<laughs>
เอ้าก็ไม่บอกให้ศึกษาก่อนก่อนมาสัมภาษณ์หมูหวานไง
เป๊ะจัง กูก็ไปศึกษาอย่างอื่นเอาฮัลโหลศึกษาเกี่ยวกับ moowan ไม่ศึกษาพี่เขา
แต่ว่าแต่ว่าครอบครัวผมเนี่ยสามสามคนหน้าไม่เหมือนกันสักคนเลย
ออกไปคนละคนละแนวอะไรเงี้ย
ใช่คนละแนวแล้วแล้วบ้านผมพ่อแม่ทั้งพ่อแม่ทั้งพี่น้องเนี่ยไม่มีใครตาชั้นเดียวเลย
เออว่ะใช่ป่ะ
ใช่มีแค่ผมคนเดียวตาชั้นเดียวแล้วตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบพ่อผมมาชอบพูดกับผมว่าอะไรรู้ป่ะพี่เนี่ยรู้ไหมทำไมตาถึงชั้นเดียวเนี่ยเนี่ยไปเก็บมาจากถังขยะมาเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
กูเกลียดมุกนี้มากเลย
จริงพ่อผมพูดบ่อยมากตอนเด็กๆอ่ะ
เออชอบเขาชอบเล่นมุกนี้กันเวลาเหมือนมีสักคนที่เหมือนแบบมีอะไรที่ไม่เหมือนพี่น้องนี้บ้างไม่เหมือนที่บ้านเขาจะบอกว่าใช่มึงเกิดเก็บมาจากกระบอกไม้ไผ่เก็บมาจากลูกคนข้างบ้านเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงเว้ย
อืม
เลิกเล่นมุกนี้นะไม่ไหวแล้ว
แล้วเชื่อไหมตอนเด็ก
ตอนเด็กๆไม่
มันอาจจะมีแวบๆไหม
ก็มีแวบๆแบบมีน้อยใจอ่ะโอ๊ยทำไมพูดกับเราอย่างนี้อะอะไรอย่างเงี้ย
เออผมว่ามันจะมีแวบๆที่อารมณ์เหมือนแบบเราเซ็งๆพอดีอ่ะแล้วมันคำพูดมันดีดขึ้นมาพอดีพูดทำไมวะ
ๆอ๋อ ใช่นะแต่ตอนนี้ตาหมูหวานกลายเป็น อกลักษณ์ละ
เออเอาไปตาโฉบเฉี่ยวนะ
เออตาไว้มองสาว
<laughs> ไอ้นี่ไม่เคยปิดเรื่องมองสาวเนี่ยไม่เคยปิด
<laughs> แล้วตาเราก็ต้องมีล็อกแรกกันปกติ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เรื่องธรรมชาติเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่แหละใช่ปะ
ใช่เหรอ
ไม่คือไอ้เรื่องแรกมันเป็นเรื่องธรรมดาสุดท้ายเราจริงใจกับใครไง
อ๋อ
อันนี้คือสักตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
สองสองปีที่แล้วประมาณปีที่แล้ว
อ๋อเพิ่งมาสัก
สองปี
สองปีเหรอทำไมรู้สึกเหมือนเห็นมานานแล้ววะ
อ๋อตอนตอนแข่งแรกๆยังไม่สักใช่ไหม
ยังไม่สักเพิ่งมาสักตอนอยู่เบคอนเลย
อืม
แล้วอันนี้แม่อนุญาตไหมที่บ้านอนุญาต
ไอ้เหี้ยทรงนี้ไม่น่า
หรือว่าเราก็แอบไปเหมือนกัน
แอบพี่แอบแอบสัก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโชว์โชว์โชว์
คือ คือคือ
ขอโชว์อธิบายได้ไหมแต่ละลายมีอะไร
หมาป่าเดียวดายเห็นมันจะละแปลงร่าง werewolf
ให้ให้โชว์ให้โชว์ก่อนให้โชว์ก่อน
เออครับอันนี้ก็เป็นลายหมาป่าครับอันนี้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งที่แขน
ไม่สวยเนาะ
อันนี้พี่รู้ละว่าทำไมโต้สักลายนี้
ทำไมพี่
เป็น เอฟ ซี Twilight
แก่มากทำอะไร
ฉากขย่มเตียง
เอ้ย
<laughs> เออมัน
ดูดูบ่อยเลย
<laughs> เพราะเพราะอะไรอ่ะมันต้องอะไร
อันนี้เป็นหมาป่าคือที่อยากสักหมาป่าคือตอนแรกอ่ะสวยด้วยแต่ว่าสวยไม่พอเราต้องมีความหมายด้วย
อืม
ก็คือหมาป่าคือเป็นนักนักล่าเป็นผู้ล่าครับผมแล้วก็มีอ่าจ่าฝูงมีครอบครัวคืออยู่ด้วยกัน
อ๋ออ่าใช่หมาป่าอยู่เป็นครอบครัว
จะอยู่ด้วยกันอยู่เป็นครอบครัวปุ๊บก็จะย่อยออกมาเป็นอ่าหมาป่าสามสามตัว
อ๋อมีหมาป่าสามตัวข้างล่างด้วย
ใช่ครับก็จะเป็นหมาป่าสามตัวก็จะเป็นอันนี้จะเป็นพี่คนใหญ่สุดชื่อเต้ต้าแล้วก็โต้ครับเรียง
อ๋อเชี่ย
เฮ้ย มีความหมาย
ใช่ครับก็จะเป็นหมาป่าสามตัว
คิดทุกรายละเอียดมาแล้ววะอันนี้คือมันเป็นแบบเราคิดเองหรือว่าร้านเขาช่วย
อันนี้เราคิดเองครับจริงๆจริงๆลายลายพวกเนี้ยเราหาจากอินเทอร์เน็ตมานั่นแหละแต่ว่าเราอาจจะมาหาเราอาจจะหาแค่หัวมาหาพระจันทร์แยกมาแล้วก็หาหมาป่ามามาติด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 แล้วก็ให้ร้านดู
อ๋อแล้วเขาอ๋อแล้วเขาก็ผสมให้นะ
ใช่ครับก็สักตั้งแต่บ่ายสองเสร็จเที่ยงคืนทีเดียวเลยทีเดียววันเดียว
วันเดียว
ใช่ครับ
อ่ะแล้วมีมีอะไรเห็นเมื่อกี้มีหลายเลย
มีลายอันนี้ก็จะเป็นลายอ่าดาบแล้วก็ปีกอ่ะพี่ผมให้พี่ทายก่อนอันนี้คือปีกอะไรสองข้างนี้
ปีกนางฟ้ากับซาตาน
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
Devil May Cry ชัวร์ทรงนี้
อันนั้นเกมค่ะ
<laughs> ก็อย่าก็เหมือนที่พี่ไม้พูดเลยถูกก็คือเทวดากับกับความชั่ว
อืม
อ่าครับผมก็คือจะบอกว่าตัวโต้เนี่ยก็เป็นคนเทาๆคือไม่ไม่ได้ดีเวอร์แล้วก็ไม่ได้ร้ายแบบชั่วขนาดนั้นใช่ก็คือเป็นคนกลางๆมีทั้งด้านร้ายทั้งด้านดี
อืม คือแสดงว่าการสักเนี่ยเหมือนเราแค่อยากจะโชว์ความเป็นตัวเราออกมาให้คนได้เห็นถูกป่ะ
ใช่ใช่ครับ
แค่ผมไม่คิดเลยว่าถ้ากูสักกูต้องเท่แน่ๆกูแค่
แต่แล้วก็มีดาบด้วย
อ่า
ดาบตอนแรกอ่ะตอนแรกผมคิดว่าดาบเนี่ยจะสักให้มันแบบยังไงนะแบบเอาไว้ฟันให้ฟันคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบโจ้โจ้โจ้อะไรอย่างเงี้ยหยอกหยอก
อ่า อันนี้พูดจริงไม่ได้กูเชื่อนะ
<laughs> พูดเล่นดิพี่
นี่ไงเราเป็นคนเทาๆกูฟันแม่งเลย
เอาจริงอะดาบแค่เอามาประดับเฉยๆใช่ไม่ให้ดูไม่แปลกแต่ว่าแต่ว่าแม่ผมเนี่ยจะให้ผมไปลบรอยสักอยู่เพราะว่ามันไม่ดีกับความหมายคือคือถ้าเป็นดาบอะมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมพี่เพราะว่ามันจะกลับมาฟันเราเอง
อ่าให้มันดูไม่แปลกใช่ไหม เอาฟันเราได้เหมือนดาบสองคมเลยวันนี้นะ
ใช่ครับไม่ต่อให้ไปฟันคนอื่นสุดท้ายอะมันก็กลับมาฟันเราเองได้
อ่าถูกเพราะว่าเหมือนเราไปทำร้ายเขาด้วย
ใช่ใช่ครับเนี่ยแล้วก็ลายต่อไปก็จะเป็นมังกรสองตัวครับตรงนี้มังกรสองตัว อย่าดูเป็นจิ้งจกนะ
อันนี้ดูเขี้ยวกุดมาถูกป่ะเตื้อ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 
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือมังกรก็คือผมเกิดปีมังกรแค่นั้นเลย
อุ้ยเชี่ยเอาว่ะเด็กปีมังกรมาสิบสองปีมีครั้งทุกคนจะไม่เข้าใจนะผมคือคนจีนเนี่ยเขาจะยกให้ปีมังกรเป็นเหมือนแบบลูกพระเจ้าอ่ะเหมือนแบบสูงสุดอ่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
สุดๆคือถ้าใครได้ลูกปีมังกรเขาจะบอกว่าเหมือนแบบโชคดีที่สุดแล้วกับมังกรมังกรมังกรทองแล้วมันจะมีอะไรวะเหมือนโคตรมังกรปะที่เหมือนมังกรตอนนี้เป็นมังกรกลางๆแล้วก็จะมีมังกรตอนเนี้ยเป็นมังกรที่ดีที่สุดอะไรของเขาไม่รู้เยอะมากทุกคนเครียดนะครับเป็นลูกคนจีนก็เครียดเหมือนกันครับ
อืม <laughs>
อันนี้จะเข้าสู่ช่วงถามไวตอบไวเราจะทดสอบว่าเรานั้นเหมาะกับการเป็นแฟนกันหรือไม่ก็คือ
ใจตรงกันแค่ไหน
ใจตรงกันแค่ไหนสมมติเราถามสมมตินะพี่ถามเสื้อหรือกางเกงเราต้องตอบพร้อมกัน
อ่า
ปุ๊บถ้าสมมติเราตอบพร้อมกันแล้วตรงกันอ่าแปลว่าเราได้แต้มกัน
อ๋อ
มีสิบข้อเต็งแรนดอมมาเลย
แต่ถ้าพี่ตอบเสื้อผมตอบเกงนี่คือไม่ได้แต้ม
ไม่ได้ไม่ได้แสดงว่าเราไม่เหมาะกัน
อ๋อโอเค
ชาบูหรือหมูกระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะ เฮ้ยเฮียว่าหนึ่งแล้วว่ะทำไมทำไมหมูกระทะ
ชอบชอบกินหมูกระทะมากกว่าชาบูอ่ะมันแบบมันได้กลิ่นไหม้ดี
อ่าแบบความรู้สึกตอนแบบสามชั้นเกรียมๆไหม
ใช่แล้วมันกรอบแบบแล้วก็แย่งแย่งแย่งเพื่อนกินด้วยมันเลยสนุกไง
ให้เพื่อนปิ้งให้เฮียเรา ไอสัตว์หมูกูหายไปไหนอ่ะข้อต่อไป
<laughs>
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
กลางวัน พี่เป็นโปเตโต้ไงแพ้กลางคืน
<laughs>
ทำไมกลางคืนมันทำไม
ไม่รู้อ่ะพี่ก็คือมันดูเงียบดีดูสงบ
เอ่อดูเงียบใช่ไหม
ใช่ดูเงียบ
เฮ้ยอะไร
<laughs>
<laughs> พี่โยงไปเรื่องนั้นตลอดเลยนะ
เซ็กซี่หรือน่ารัก
เซ็กซี่
เฮ้ยทำไมตอบช้า
ไม่คือที่ผมตอบช้าเพราะว่าแฟนผมตัวจริงเขาอยู่ระหว่างกลางไงระหว่างเซ็กซี่กับน่ารักไงเออ
อ๋อ อันเน
ไม่ได้ ไม่
มันก็
่
ได้ค่ะคุณต้องตอบค่ะ
เลยมันก็เลยเลือกยาก อ๋องั้นตอบแล้วกันว่าเซ็กซี่เพราะว่าโต้เป็นคนเซ็กซี่ครับ
โอเค
ได้เลยคืนนี้กลับไปเนี่ยใส่ชุดนอนไม่ได้นอนเลยแหละ
เฮ้ยไอ้ไม่ใช่กูที่ชงไอ้เหี้ยไม่ใช่กู
ข้างรักหรือเก็บอาการ
เก็บอาการ
ข้างรักทำไมทำไมเก็บอาการเราเราดูเป็นคนเหมือนแบบ
เออดูข้างรัก
เหมือนดูเหมือนอ้อนนะเออดูเหมือนข้างหลักนะ
คือถ้าอยู่ด้วยกันก็ก็คงข้างรักแหละมั้ง
อ๋อเหมือนแบบถ้าอยู่ด้วยกันสองคน
แค่สองคนไม่มีใครอยู่ด้วยอ่ะเออ
อ่าเอาแต่ไปข้างนอกมันต้องแบบมีคลิปลุกไง
ต้องต้องแน่นอนนะ
เอาลุกลุกเหมือนแบดบอยกูเท่กูเท่โอเคเข้าใจแล้ว
<laughs>
หมาหรือแมว
แมว
แมว
เฮ้ย
เฮ้ย
เลี้ยงปะ
เลี้ยงเพิ่งซื้อมาเลยครับเพิ่งรับน้องเข้ามาเลย
จริงเหรอ เท่าไหร่เนี่ย
พันธุ์อะไรอ่ะ
สองหมื่นเก้า
เฮ้ยสองหมื่นเก้าเฮ้ยยังพอได้อยู่พันเลย
อ่าบิติสครับบิติส
อ๋อบิติสเชื่อความฝันเลยนะ
อ๋อพี่อยากเลี้ยงเหรอ
คือพี่พี่เลี้ยงสกอตติชประมาณหมื่นหนึ่งซึ่งสำหรับหมื่นหนึ่งสำหรับแมวตัวแรกของพี่มันก็แพงละ
อุ้ยน่ารัก
แต่มันน่ารักนะทุกคนในโชว์นี้
ไอหมีไอหมี
ของผมชื่อมูหลานของผมสร้างไอจีขึ้นมาแล้ว
มูหลาน
มูหลานมูหลาน
ฝากไปตามหมีเดอะแคทด้วยนะ
เออของพี่ของพี่ไอเนี้ยไอเนี้ยตัวแรกแล้วก็มีลูกลูกที่ชอปเปอร์เป็นสีเทาเออจริงๆแล้วอยากได้
อืม
British แต่แบบเข้าใจปะซื้อแมวตัวแรกสองหมื่นกว่ามันก็ยังไม่กล้าไง
อืมอยากลองก่อน
เลยแบบเอาไว้ก่อน อยากลองก่อนลองปุ๊บเลี้ยงไอ้เอ้ยไม่น่าเลี้ยงเลยเหี้ยวุ่นวายชิบหายเลยมา
<laughs>
ต่อเลยไหม
ต่อไป
นอนหรือเล่นเกม
เล่นเกม
เล่นเกม ไป
แน่นอนพี่
อยู่แล้วเราเป็นเกมเมอร์
<laughs>
แฟนๆนะครับหรือสาวๆขอร้องคุณต้องให้เวลาผมด้วย
<laughs>
อันนี้พูดจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดกับคุณนะครับแต่เราต้องให้เวลาด้วยใช่ป่ะถูกป่ะเออบางทีเราเข้าใจว่าอยู่ด้วยกันแต่ต้องให้แบบอย่างน้อยสักสองชั่วโมงนะสามชั่วโมง
ครับใช่ โอ้
มันให้แต่ดึกเกินก็ไม่ ได้ตีสามอย่างเงี้ยก็ไม่ไหว
ก็เรา ก็เราไปทำงานมาแล้วไงกลับบ้านมาเราต้องเล่นเกมกันบ้าง
แบบพักผ่อนเงี้ยได้ผ่อน
ใช่ป่ะ
งาน
คลาย
ใช่
ของคุณก็เล่นเกมค่ะ
เล่นเกมให้คนดูกับเล่นเกมเพื่อตัวเองคนละแบบครับถูกป่ะ
ใช่โอ้ถูกเลยอันนี้ถูกถูก
เป็นไงเป็นไงใช่ป่ะมันคนละแบบจริง
ใช
เรากลาย่เป็นสิ่งเป็นคุณ
คืออาชีพเราเนี่ยบางทีเล่นเกมเพื่อ entertain ใช่ไหมทุกคนมันจะมีบางจุดตรงที่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้ปล่อยปล่อยใจปล่อยจอยขนาดนั้นอ่ามันมีเรื่องของการ
อืม
entertain มีคนดูมีความคาดหวังแต่เราเราเล่นเงียบๆอ่ะ
ได้เงียบๆแต่ตั้งใจ
เราเราจะเอาเอาตีมขึ้นมายกวางเล่นเงี้ยกูก็ยกไม่ได้เลยตีมเนี่ย
พี่ <laughs>
อ่ะงั้นต่อเลยเอลสุหรือโจ๊กเกอร์
เอลสู
เอลซู เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องบอกนะเพราะอะไรทุกคน
<chuckles>
ดาร์กหรือมังกรใหญ่
มังกรใหญ่
มังกรใหญ่
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
นักแข่งกับมังกรใหญ่เหรอ
ใช่ใช่ ผมชอบมังกรใหญ่เพราะมันฟาร์มไว
อ๋อเพราะว่ามันมันได้สายฟ้าขึ้นมาตีช็อตนะ
ใช่ครับ
ผับหรือร้านชิล
ร้านชิล
ร้านชิล เฮ้ยจริงเหรอทรงมึงดูโคตรผับเลยด้วย
เอาจริงผมได้คู่อ่ะแต่ว่าแต่ว่าชอบร้านนั่งชิลมากกว่าเพราะว่าเราได้นั่งคุยถ้าไปผับนี่คือไปนัวอย่างเดียว
ฮะ ไม่หมายถึงนัวอ๋อนัวเต้นนัวเต้นโอเคโอเคโอเค
<chuckles> เต้นเต้นนัวเต้นนัวเต้น
ออกกำลังกาย
โอเคอันนี้แปลกๆละผมไม่ได้ชมนะไม่มีบีฟนะผม
อ่า <chuckles>
ผมยาวหรือผมสั้น
ผมสั้น
ผมสั้น
ผมยาวน่ารำคาญนะ
ใช่พี่สระผมเนี่ยเป่าผมนี่ก็โคตรนาน
เออจริงอันนี้เรียกยาวเรียกสั้น
อันนี้เรียกปานกลางนี่ไง
เอาปานกลางเออใช่ป่ะอยากตัดสั้นเหมือนกันนะแต่กลัวออกมาเหมือนรอดอยอะไรไม่เอาเลย
<chuckles> ไม่พี่สั้นอยู่แล้วนี่ ผมผมผมเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อผมผมผม เกือบควักโชว์แล้วเมื่อกี้
<chuckles>
ถูกอ้อนหรือเป็นคนอ้อน
ถูกอ้อน
ทุกอ้อน คือผู้ชายอ่ะบางทีเขาก็อยากให้ผู้หญิงแบบว่าอ้อนเนี่ยมันดูเหมือนแบบเหมือนเขารักเราไหม
อืม ใช่
จูบหรือกอด
กอด
จูบ
<laughs>
ก็เลยแต่ว่าจูบจูบจูบเอ่อจริงชอบจูบเพราะว่ามันรู้สึกไม่รู้ว่าชอบจูบมากกว่ากอด
เพราะอะไร ไปอารมณ์แบบเซ็กซี่ป่ะ
ใช่อ่ะคือมันไม่ได้แค่จูบอยู่แล้วอ่ะด้วย
ที่ไอ้หลังจากนั้นเซนเซอร์เอ็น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 
<laughs> จูบจูบชอบชอบจูบแบบธรรมดาก็ได้จูบแบบหอมแก้มจุ๊บหอมแก้มอะไรอย่างงี้จุ๊บหน้าผากอะไรอย่างงี้
เอาแบบจุ๊บเอออะไรเงี้ย อ่าใช่สำหรับผม สำหรับผมชอบผมชอบกอดเพราะว่ามันมันเหมือนแบบมันเหมือนส่งพลังให้กันอ่ะเออเป็นความรู้สึกอย่าง
ทำไมคุณ
อืม
นั้นบางทีกอดแฟนบ้างหรือแบบกอดจะบ้านกอดแม่บ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกแบบเหมือนเราเติมเต็มกันอะไรเงี้ย
อ๋ออบอุ่น
เพื่อนสนิทหรือแฟน
แฟน
แฟน
กูต้องตอบนะเพราะนั่งหน้ากูนะ
ทำไมคะ ทำไมคะ
ไม่คือสำหรับผมผมว่าเพื่อนสนิทมันเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ใช่
ใช่แฟนมันเป็นช่วงเวลานะเวลานั้นใช่ป่ะใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหมมึงพยายามพูดให้ใครได้ยินอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ <laughs>
คิมหรือใจร้าว
คิม
อ้าวไอ้ที่กูยังไม่ได้ตอบเลยตอบคิมเลย
<laughs> ใจร้าวใจร้าว
อ๋อน้องน้องคิมเป็นไงรีวิวน้องคิมนี่
ดิโรคิมเหรอโอเป็นคนที่น่ารักสดใสแล้วก็คอยช่วยเหลือ
จริงเหรอเขาชื่อเหรอ
คอยช่วยเหลือทุกเรื่องเลยเวลาผมอยากเรื่องครีมเรื่องเครื่องสำอางหรือว่าติ๊กตง TikTok หรือคอนเทนต์อะไรเงี้ยคิมช่วยหมดทุกอย่างเลย
โอ้ยเชี่ยอ๋อพอดูแบบผู้ชายแบบนุ่มนิ่มรู้รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ฮะ
ใช่ใช่เป็นผู้ชายแบบน่ารักน่ารักคอยช่วยเหลือได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย
สุดยอดป่ะ
คือคือถ้าใครได้เป็นแฟนนี่คือน่าจะโหน่าจะปลื้มอ่ะก็คงแบบโชคดีโชคดีที่ว่าได้ผู้ได้ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนอะไรเงี้ย
เชี่ย เชี่ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ข้อสุดท้ายโสดหรือมีแฟน
โสดครับ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ถามนี่หรือถามนี่
ผม <laughs> มีแฟนนะมีแฟนครับเฮ้ยโสดจริงเหรอ
อ๋อมีแฟนแล้ว โสดโสดจริงครับ
เฮ้ย
ถามว่ามีคนคุยไหมมันก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
บ้างบ้างปะปาย
อ่ะแล้วถ้าเราอยากมีแฟนเราอยากได้แฟนแบบไหน
อยากได้แฟนแบบไหนอยากได้แฟนแบบอ้อนน่ารักน่ารักแล้วก็อ่าไม่ได้คอกับเราทุกคืน
ไม่ได้คอเราทุกคืนหมายความว่าไง
แบบ เหมือนแบบคอโทรมือถือก่อนนอนว่าเป็นไงบ้าง
โทรโทร อ่า
นอนหลับฝันดีนะตัวเองทุกคืนอย่างเงี้ยไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคอตอนกลางคืนมันรู้สึกว่าเวลาส่วนตัวเราจะไม่ค่อยมี
อ่าอ่ะถ้าถ้าสมมติว่าเขาคอแค่แบบห้านาทีสิบนาทีเนี้ย
ไม่ชอบคนตามเช็ค
อ๋อได้นั้นได้เลย
อ๋อเพราะบางทีมันจะยาวใช่ไหมมันเหมือนแบบคาสายไว้พูดก็ไม่ได้พูดอะไรแต่เราก็ไปทำอื่นไม่ได้ถูกป่ะ
ใช่เรา เราไปเล่นเกมก็ไม่ได้ไปทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้
ใช่เขาต้องปล่อยเวลาให้เราบ้างครับ
ใช่ครับ
ฮะอะไรนะ
<laughs>
แต่เข้าใจเข้าใจเข้าใจเออมันจะบางทีแบบมันจะมีเวลาที่แบบเขาอาจจะปล่อยให้เราเล่นเกมก็จริงแต่มันก็ยังรู้สึกเหมือนมีเขารอฟังอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เราจะไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนได้ผ่อนคลายได้พักผ่อนเต็มที่
อ่าจริงจริงไม่มันไม่ได้มีความหมายที่แย่ทุกคนแต่บางบางทีแบบเราก็คิดถึงแบบเวลาส่วนตัวของเราอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับคือเราอ่ะเป็นคนเวลาว่างเราไม่ค่อยมีอยู่แล้วทั้งวันตื่นมาเราก็ต้องทำงานกลับบ้านมาเราก็เหนื่อยมากๆแล้วต้องมานั่งเอาใจแฟนอีกอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่
อืมจริงจริง อ๋อเราเลยอยากได้แฟนที่อ้อนแทน
อ้อนแล้วก็อาจจะปล่อยหน่อย
อ่า
ปล่อยไปหาสาวคนอื่นเลย
อันนั้นคือต่อยยาวอะไรเงี้ย
<laughs>
ไม่กลับมาอะไรเงี้ยทั้งหมดสิบหกข้อนะครับทุกคนเราตอบถูกเหมือนกันสิบข้อครับเชี่ยเกินครึ่งว่ะ แต่ว่าเราไม่แฟนกันแล้วล่ะ
โอ้ยเริ่มเป็นแฟนได้แล้วพี่อย่างนี้ต้องหอมแก้มไหมเนี่ย
งัดข้ออะไรเนี่ย
<laughs>
ก็สำหรับคลิปเดทหนึ่งวันใจร้าวหมูหวานนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาดูยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ตามน้องโต้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณโต้มากที่มานะครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากนี่เป็น อี พี แรกที่เป็นโต้เลยนะ
อี พี แรกเลยเหรอพี่ที่เดทคนแรก
อี พีแรกเลยเออคนแรกเลย
แล้วคนต่อไปก็จะเป็นผู้ชายยาวเลย
มึงคิดว่าผู้หญิงกูจะได้เหรอ
<laughs> เอาไม่น่าได้
ไม่น่าได้ไม่น่าได้
ดูดูจากหลังกล้องแล้วไม่น่าได้
ดูจากหลังกล้องไม่น่าได้ไม่น่าได้เหรอ
ได้
เอาจริงเหรอเออไหนพูดดิพูดดิได้ไหมครับ
นะ
จริงเหรอเอาพูดพูดชัดๆดิ
ได้
ได้อะไร
ได้
ได้อะไรอะ
<laughs>
ได้อะไรครับอยากให้ใครมา อี พี ต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับทุกคนนะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับ